ฮะ
เออ
ฮัลโหลครับค่าหัวขึ้นผมอยากกระทืบผม
ไหวครับไหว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 เอาผ่านไหวครับ
เอาผ่านไหวจริงนะเทว
อันนี้ top ติด top 15อุ้มครับคนนี้
เอาโห
พี่ต้อม
เอาผ่านอุ้มไปนะ15เคสเลยเหรอ
จอดด้วย
ไหวครับไหวไหวไหว
จอดได้ครับจอดได้อย่าตื่นเต้นครับ
ปิดแม่งเลยปิดไม่เป็นว่ะ
เรื่องง่ายๆนะ
อันนี้เราอยู่กับ top 3 LK ด้วยคนขับ
โอ้
คุยมานะ
มันใช้ปืนยิงได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้
มาแล้วนะมาแล้วนะ
บีบแต่
อุ้ยมาอุ้ยจีมาอุ้ยมาเยอะจังวะ มันอยู่อะไรกันอ่ะ
เทลนั่ง
มันอยู่อะไรกันอ่ะ
เทลนั่งดีๆเทล
เออไล่เข็มขัดละ
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งอย่าตื่นเต้นรถ
อุ้ยแป๊บเดียว50,000แล้วนะ รอบนี้เร็วอ่ะ
แสดงว่าแพงนะเนี่ย
แพงแพงแพง
500,000ได้
มากันเยอะเลยว่ะ
โอ้ ทำไมมันขึ้นเร็วจังครับ
อุ้ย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 
top 3 โอเค
ใจเย็นครับใจเย็นครับเพิ่งเริ่มใจเย็นครับ อุ้ยยิงว่ะยิงสวนดิ
อุ้ยยิงกันเลยเหรอ
ยิงสวนครับพี่โจยิงสวนครับ
อ๋อ
มีปืนไหมครับมีปืนไหมครับอุ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เอ้ยใครยิงอ่ะ
ผมเอง
เฮ้ย
กระสุนผมออกก่อนนะ
อุ้ย ลากข้างหัว 1M เลยเหรอ
ไอ้แล้วงี้ไอ้ถ้ามันไม่มีใครฆ่าเล็กได้มันเงินเข้าตัวปะ
เอ้ยนี่ค่าหัวน่าจะ1 ล้านนะอันเนี้ย
น่าเป็นล้านนะเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ยอันนี้น่าจะล้าน
โอ้โห
ถ้า2 นาทีได้100,000อ่ะดูเลย20 นาทีล้าน
ต้องหาซ่อม
20 นาที20 นาที
ล้านหนึ่งเลยว่ะ
เล็ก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 แบ่งด้วย
เอ้ยเรียกคนในแก๊งเราดีกว่า
ไอ้วอหน่อย
สวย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 
เฮ้ยโอเคโอเคเข้าวอดิแบ็คตามเพื่อนหน่อยแบ็คแบ็คแบ็ค
ล้าน
เจ้าหัวเป็นล้านแบ็คแบ็คแบ็คพี่บ๊อบบอก
เงินล้านนะ
ว่าไงพี่ให้บอกว่าอะไร
ตามโค้ชพวกกูหน่อย
ได้
บอกมาเขาโคเคน
โคเคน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 
ใครนั่งดิ้นอีกแล้วครับ
โคเคนโคเคนโคเคน
ไปกำลังไป
พี่ขับลำบากครับ
ไอหมูมึงดิ้นเหรอ
ไอ้น้องชื่อหมูอะไรเนี่ยเอ็งอย่าดิ้นดิ พี่ขับลำบาก
โคเคนโคเคนเดือดเลยไอ้แบ็ค
นั่งนิ่ง
นายกเปลี่ยนไดโนเสาร์คืนกัน
เงินขึ้นเร็วมาก
เป็นล้านเลยนี่
เป็นล้านนะเป็นไอเทลเร็วดิ
โดไม่ขึ้นครับ
ล้านเลยเหรอพี่
ผมมาหาปิดไอ้นี่ก่อนครับ
เอ้ยเทล
ด่วนแล้วด่วนแล้วด่วนแล้ว
เทลเร็วน้อง
ไอ้โคเคนโคเคนด่วนเลย
กำลังไป
กูขอเห็นหน้าทุกคนในวอ7 คนนะ7 คน ตัดกูกับพี่บ๊อบออกไปเหลือ5 คนในวอ มาด่วนเลยกูขอ5 คนก็ได้มา
ดูดิ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดโดเนทใหม่นะครับมา ขอนะครับ ขอนะครับอย่ากวนตีนอย่าปัดข้อความนะกูปิดไม่เป็นครับใจเย็นนะครับกูไม่ได้มีเวลามานั่งดูด้วย
รถขับนิ่งจัดแล้วอ่ะ
ท่อ PCX เป็นไงไม่อยากรู้นะครับ เปลี่ยนท่อดีกว่าผมว่าท่อนี้ไม่ค่อยดีอะไรเสียงเนี่ย
ตัวตึง
มันจริงๆรถอะไรพี่ก็ขับได้หมดเลย
ผมเชื่อนะ
ง่ายอ่ะ
อย่างนี้แหละบนเขาไม่มีเสา
พี่จอดซ่อมนะ
ซ่อมได้ซ่อมได้ปืนด่วนเลยปืน
พี่โจ๊กซุ่มนะ
อยากเป็นท่อเวฟไม่เอาครับไม่เอา อันนี้กูจอบีบีแล้วมันได้ปะ
ทางนี้เงินฟรีนะ
หวานเจี๊ยบ
หลับรอยังได้นะพี่ขับอ่ะนิ่งนิ่งมากนะ
หลับรอด้วยเฮ้ยแอร์เย็นด้วยพี่
พี่ขับรถแบบขับนุ่ม
นิ่มอ่ะนิ่มอ่ะ หลับได้เลยอ่ะ
มูฮัมหมัดอาเจียนชอบกินหมูโดเนทมา10 บาท
เดี๋ยว
ไอ้มาอย่างเพื่อนมาอย่างมาอย่างมาอย่าง
ผมกำลังไปนะตอนนี้อยู่3
เจอไหนนะเจอไหนนะพี่
โคเคนโคเคนครับน้องด่วนเลยครับด่วนเลยด่วนเลย
เฮ้ยมันมาจีบอะไรกันตรงนี้วะ
ยิงยิงเยอะยิงยิงยิงว่ะ
ยิงกันเว้ยยิงกัน
เฮ้ยโคเคนโคเคนบนยอดเลยบนยอดเลย
เวลล่าง
พี่บอสบอกขอเห็นหน้าทุกคนนะ
กำลังไป
ไอ้ไวไวหน่อยครับไวหน่อยครับ
พี่เห็นหน้าทุกคนแต่ในวอลไม่แค่
ไปกับไอคิม
ก็ขอแค่นี้แหละ
แบ็คไวหน่อยครับ
กำลังไปครับพี่
จุ้งเสียงเปลี่ยน
ฮะ เมื่อกี้จุ้งพูดเหรอ
ไม่สบาย ใครไม่มาปรับ100,000เข้ากู
อุ้ย
top 29กับ top 30เขาอวยอะไรกัน
มายัง
ได้เห็นชาวบ้านเขาบอก top 29 top 30อวยอะไรกันคืออะไรวะ
อะไรวะ มันไม่
คืออะไรวะมันพูดอะไรวะ
ไม่ได้เอาแพดไม่ได้เอาแพด ดูดิดูดิดูดิดูลายด้วยดูลายด้วย
นิ่งนิ่งเลย
เฮ้ยเหินนี้หลับได้นะนิ่มนะลงนิ่มนะพี่ลงนิ่มนะ
คนโดไร้สมองโดเนทมา10 บาท ใช่ครับคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้คนเรามันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นสบายขึ้นเพราะชาวลำบากมาแล้วเมื่อก่อนเทลยูซี่ ปัจจุบันเทลชวนชื่น
ไม่ใช่ครับคนดูเป็นอะไรครับเทลวันบีครับ
ไม่ทันหรอกโน่มัน
เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่เว้ย
มันรู้มือเนาะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยใครหลุด
เอา
ฮะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
มี
ใช่เราเหรอ
เราคนในรถเราเลย
ดำพี่เอ้ยผม
เฮ้ยเพื่อนหลุด
เฮ้ย
คน
มาดิ
อันนี้ตีได้ใช่ป่ะ
อันนี้แม่นอันนี้แม่นได้ครับได้ครับ อันนี้แม่นอันนี้แม่น ตกตกเอ้ยไม่ตกแต่ตกแตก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 
อะไรเทลกูยิงเฮ้ย
ไม่
กูยิงน้อง
ได้ได้เว้ยประตูหลุดอ่ะประตูหลุด
เทลเป็นไรอ่ะ
กลับขึ้นเขาอีกรอบไหม
ไอเล็กสลับนั่งเล็ก
เขาคมจัด
อะไรไม่อะไรมันง่ายครับ เดี๋ยวพี่เอาให้
เอ้ยเพื่อนมายัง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 
แล้วนะ350,000นะ
ประตูหลุดไปหนึ่งข้างละ ลงไม้แล้วลงไม้แล้วแจ้งจีแจ้งจี
พี่โจมีเพลงป่ะเพลงประชาชนอ่ะ
ผมมีพี่เล็กเปล่าอะไร
หมูเอาไว้พี่หน่อย
วิ่งนี่ดักไปเลย
1255
เฮ้ยบอกเพื่อนไปเจอกันค่ายทหาร
เอ้ยเจอค่ายทหารค่ายทหาร
เสาค่ายทหารเสาค่ายทหาร
ค่ายทหารเสาเสาเสา
ขึ้นเลยขึ้นหอบังคับการอ่ะ
เอาดีๆขึ้นอันนั้นเหรอ
เออขึ้นเลย
เฮ้ยมึงจำตอนที่เราตีอดีมเฮดเลดี้ได้ไหมเสาหอคอยนั่นอ่ะ พวกกูจะขึ้นไปนะกูขอกำลังเสริม พวกกูจะไปนัวกัน
ขอคนโคบข้างล่างหน่อยขอคนโคบข้างล่าง
แบ็คมาไหมแบ็คแบ็คแบ็คครับแบ็ค
เรามีเวลาครบ10 กว่านาทีนะ10 กว่านาทีนะ
หอคอยค่ายทหาร จังหวะนี้กีฟนาโนเอ้ยพี่บอมมีนาโนให้อเล็กป่าวะ
ไม่มีว่ะ
ไม่ได้พกมาเลย
ดูลายด้วยดูลายด้วยดูลายด้วย
ดู
ลายด้วย
ขอกำหน้าเนี้ย
ถึงเลย
เฮ้ยพวกกูขึ้นแล้วนะพวกกูขึ้นแล้วนะ
อุ้ยเอา
อุ้ยดูกันดานหนูดานหนูดานหนู
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อุ้ยเหินทุกอันเลยด้วยว่ะ
นิดนึงเทว
อุ้ย นานนะอันนี้นานนะ
เออ
วิ่ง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 
รออะไรอ่ะรออะไรเธอไปเปิดประตูนี่
เออเรา
เปิดประตูบานนึง
ประตูไว้
เธอไปเปิดประตูบานนึง เปิดดันออกมาเปิดดันออกมาเปิดดันออกมา บานเดียวบานเดียวบานเดียว
มาแล้วมาแล้ว
เล็กเล็กเล็กเข้าไปเลยน้องเล็ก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 
เด็กเข้ามาดี
เข้าไม่ได้
ไปล้างไปล้างไปล้าง
น้องน้องน้องเล็กเร็วน้องเล็ก
ไปล้างไปล้างไปล้าง
ชิบ
น้องเล็กเร็วน้องเล็กเร็ว
เฮ้ยด่วนเลยด่วนเลยด่วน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 
จะถึงแล้วสุสาน
ด่วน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 
น้องเล็ก
พี่บอลพี่บอลช่วยผมด้วยพี่โดนยิง
ไปไปดิไปดิไปดิ
ขึ้นไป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 
เออสวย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 ยิงดิยิงดิเทว ยิงดิ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็คตัดให้หมดเลยแบ็ค
มึงใครมึงใครมึงผมเองอะไรยิงมันดิเทว
อะไรพวกเราพวกเรา
ไอ้หมูไอ้หมู
พวกเรา
ไปหมูไม่ไป
เออจะบ้ามา อุ้ยพวกใครบ้างวะเนี่ย
หลับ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 
อุ้ยบันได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 
อะไรอะบ๊อบ
บันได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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้
กูมากิวมึงโดเนตมา10 บาท
ยงบนยงบนยงบน
เอ้ยแล้วคราวนี้โดเด็กกูมันไม่อ่านไอ้นี่เลยเนี่ยมึงทำมันบั๊กเนี่ยคนดูครับ
พวกเรานี่พวกเราขึ้นไปขึ้นไป
มันบั๊กปะเนี่ย มันไม่อ่านไอ้นี่แล้วเนี่ย
บอลกำลังขึ้นไป
โอ้โหเยอะเยอะ
เพื่อนเราไหมนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนกัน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 
เฮ้ยตีดิตีดิตีดิ
กูเพื่อนมึงเอง
ตีดิตีดิตีดิ
อาเจียน
เลยเว้ย
หมูโดเนตมา10 บาท ยาบาวายังรา ไม่ยาฟ้า คือธรรมะ
ไอ้กิมไอ้กิมพวกเรากิมกิมกิมพวกเรากิม
สู้หรือเปล่าวายไหมบอกมา
สวยสวยว่าเราเล่นแค่โซนหนีบอลนะเว้ย
ได้อยู่อาหารหาเล็กกับตอนนี้อเล็กไปไหนเนี่ยอเล็กอยู่ไหนอะ
เล็กไปข้างบนแล้วน้องเล็กไปข้างบนแล้ว
โอ้โหไวเหมือนกันดิว่ะ ไวเหมือนกันดิว่ะ
เราต้องเล่นแบบอย่าให้ถึงข้างบนเว้ย
ไวจัดเลยว่ะ วิสูงเลยนะ โอ้10 นาทีทันปะวะ
ทันเราอย่าเล่นชั้นบนสุดอะเทลต้องเล่นชั้นล่างเว้ย
ต้องให้อเล็กแอบอะ
บ้ามาไงอะ
ยิงดิยิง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 
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยแต่บ้าแต่บ้าแต่บ้า
ดิ ไหนอะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ล้มอยู่
สวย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 
ตายแล้วตายแล้ว
สวยอุ้ยเอาดี
ๆที่ข้างในพี่
เฮ้ยข้างในอะไรอะไรอะไร เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยในหมัวไม่ตาย
สองคนมาซ้ำหน่อยขอ ตรงบันไดสองคน
เฮียตายยากว่ะ
ขอซ้ำหน่อยขอซ้ำหน่อย
เทลดิเทล
ตายนะ
สวยน้องสวยน้อง
ใครอีกใครอีกใครอีก
บันไดสองคนบันไดสองคน
พี่
เล็กเดี๋ยวตายเล็กออกไป
ตาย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 
สวยสวยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยอเล็กไปแล้วเฮ้ยอเล็กตลบเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
โดนยิงพี่โดนยิง
ขึ้นไปขึ้นไปน้องเล็ก
ขึ้นมา
เร็วน้องเล็ก
เฮ้ยเราลงมาเล่นด้านล่างหน่อยลงมานี่ตรงนี้ตรงนี้แหละ
รอชั้นนั้นเลย
มี
ไม่มีเพลเลย
ไอ้ซับเล่นปืนที่เซฟเซฟไอ้ซับซับซับเล่นปืนที่เซฟไอ้ซับ
น้องลงไปเล่นไอ้น้องหมูน้องหมูลงมาเล่นข้างล่างน้องหมู ลงมาลงมาลงมา
มาแบ่งได้แบ่งได้
มาเราดูตรงนี้
รอชั้นเนี้ยรอชั้นเนี้ย
Thank you
มึงอย่าบวกดิมึงอย่าบวกมึงหนี
นัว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 
พี่โจ๊กมีวอลปะเข้าวอลดิ
มีวอลเลข
วอลเราอะ
กูตีเราแข็งเลยเนี่ย
ที่เราใช้ได้เลยที่เราโหดจัดอะ
เป็นล้านเลยนะเนี่ยค่าตัวเนี่ย
โอเค
ยังไม่มีคนขึ้นมา
อาเล็กอาเจกหน้ามืออาก้า
ไอบอลมาอยู่ล่างอ่ะ
เงินฟรีเงินฟรี
มา
เฮ้ยมีคนพูดเงินฟรี
เดี๋ยวกูเล่นชั้นนี้ให้ยิงไว้
อะไรของมึงอะอาก้า
กระทืบดิไอ้เหี้ยกูตีมันอยู่
รักกูเนาะพี่บอล
ซัมบ้ามันมาเยอะแน่เลยว่ะ วุ้ยปืนกูไปเก็บในนี้ได้ไงเนี่ย ไอ้ซัตตี้เลยมาวะยิงไกลยิงไกล
ขึ้นไปไหมพี่ไม่มีอะไร
พี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพวกกูรอรับอยู่
ไอหัวส้มไม่ใช่เพื่อนเรานะ
หัวส้มเสื้อชมพูนี่เพื่อนเราปะนี่
คนไหน
เสื้อชมพูหัวส้มอ่ะ
เสื้อม่วงหรือเปล่า เอาง่ายเสื้อที่เขียนว่าตัวเลือดอะพวกเรา
ไอ้นี่ไม่ใช่นะไอ้นี่มั่วนะโอ๊ตเด็กวัดนะอันเนี้ย มั่วนะไอ้เหี้ยแม่งมายืนคู่ข้างกูเฉยเลย
วิโดดไป700,000แล้วว่ะเหมือนจะล้านล้านล้านเท่าไหร่เออล้านเป๊ะมาแล้วมาแล้วไอ้พวกเราไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
เฮ้ยตังฟรีตังฟรีตังฟรี
ใช่ใช่ใช่เป็นล้านอ่ะ มึงได้เป็นล้านอ่ะเล็ก
ดีว่ะอเล็กมีเงินเริ่มต้นพอดีเลย
เถ้าเราฆ่าเล็กอ่ะเราแบ่ง
ผมจะรอดไหมดิ
อย่าครับอย่าครับอย่า
โยโยโย
โอจีมาเยอะ
เฮ้ยโอจีมาเยอะโอจีมาเยอะ
มาแล้วมาแล้ว
โอจีมาเยอะโอจีมาเยอะ
รอสองชั้นดิ
เดี๋ยวปืนเลยปืน
ยิงจากด้านบนให้นะ
เอ้ยกีฬามากีฬามา
สวยสวยยังไม่มีใครมายังไม่มีใครมาเว้ย
นี่ในมุมนี้มุมนี้เอื้อมคอไปหน่อย รอมาเป็นกระโยกแน่รอบเนี้ย
ไม่มีแต่มีอยู่ในรังเพลิงทำไม
กูว่าเยอะกูว่าไม่รอดว่ะ
มึงหนีมึงมีหน้าที่หนีอย่างเดียว
กูว่าไม่รอดว่ะ มันมากันเยอะ
ไปเลยไม่รู้อ่ะ
มาโอจีมาโอจีมา
ไปมาแล้ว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 
โอจีมาโอจี
ยิงบอลไว้ยิงบอลไว้
ล้มสองล้มสองล้มสอง
เฮ้ยมามันใช้ได้เหมือนกันนี่ว่ะ
ล้มอีก
ระวังระวังระวัง
อุ้ย
จังหวะมาแล้วโดเนทมา10 บาท เนี่ยพอเอเล็กค่าหัว900,000มุงลั่นเลยน้องเรื่องเงินไม่มีคำว่าพี่น้องกระดาษมันคมลั่นดิเดอะบอสวิทูลแซ่แต้สั่งลุยแล้ว
แซ่แต่เยี่ยอะไร
เฮ้ยอย่าลงไปลึกผมไปยิงให้ไม่ได้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เอ้ยลาวดิลาวดิ
เทคมาเทคมา
กูเข้ากลุ่มเลย
มันติดบันไดว่ะ
เอาดิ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  เอ้ยเอาดิ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วป้าป้าพี่ยิวป้าป้าพี่ยิว
เอาดิอะไร
ป้าป้าพี่ยิวเว้ย เฮ้ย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 
ใจเย็นล้มสองล้มสอง
ผมล้มนะผมล้มนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ซาตาย
ให้ช่วยครับ มาช่วยยิงเลยยิงเลย มาเต็มเลยน้อง
เฮ้ยเอาทูมาเอาทูมา
เดี๋ยวกูเล่นทำให้
ช่วยกูตี
เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอุ้ย อีก5 นาทีอีก5 นาที
เฮ้ยไหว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 เถอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อุ้ยโดน
อุ้ยฮะ ใครตาย เว้ยสบายชวนด้วย กระสุนเหลือ30ว่ะ
เอ้ยวันมาไล่ชุบนุ้ย
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
เอ้ยยิงมุมนี้ได้อยู่อ่ะ โอ้เยอะว่ะเยอะว่ะ
ว่า
อุ้ยเยอะว่ะ
เออ
ล้ม
ดัวเลยครับดัวสองคนเลยดัวสองคนเลย ดัวสองคนเลย
ล้ม
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วหมาป่ามาแล้ว
ไม่มีเอดีกูมีเอดี
โอ้มันเอาปืนยิงเว้ย
ไม่มีเอดีกินช่วยแม่
ขอใช้ปืนที่ยิงแล้วตายได้ป่ะ
แต่ไปไดโนเสาร์มาเล่นได้ปะ
เฮ้ยมันโหมแล้วยิงดิ
โอ้เยอะเกินว่ะเยอะเกินว่ะ
เฮ้ยนาโน
เยอะว่ะเยอะเกินว่ะต้องเปลี่ยนไม้ว่ะต้องเปลี่ยนไม้ว่ะน้องหมูน้องหมูน้องหมูนัวเลยน้อง
ไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็กขึ้นมาชั้น6กันนะน้อง
สวย
ไอ้เล็ก
นัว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 
รอนัวรอนัวชั้นนี้รอนัวชั้นนี้
เฮ้ยไอ้ตัวไดโนเสาร์ว่าไงเนี่ยออกไปน้อง
ออกไปดิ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 
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนผมยิงกดตรงบันไดอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร trade ตายคู่ตายคู่ ตายคู่ตายคู่ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้ไดโนเสาร์นี่อะไรเนี่ย
ไอจีนยายจีน
เอ้ยน้องน้องน้องมึงโดนกูนะเอา มึงพูดอะไรดิโดนกูนะเอา อุ้ยเยอะเกินว่ะ
อย่าตีผมครับพี่เท็ดดี้
อุ้ยลื้อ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 งานลื้อ
พี่จีนอย่าทำผมพี่จีน
งานลื้องานลื้อ
นี่ไงลื้อให้น้อง
เข้าหัวกู
ฮัลโหลอันนี้พวกเราใช่ไหม
ฮัลโหลเราหน่วยช่วยเหลือเราอย่าตีกันเองนะ เราหน่วยช่วยเหลือนะเราไม่ตีกันเอง
สวยแล้วอเล็ก3 นาที
ฮัลโหลนิดเดียว3 นาที3 นาที3 นาที
นี่ร้านเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยกิมชุบกู
ตายเยอะจัดตายเยอะจัดข้างล่างตายเยอะจัด
อุ้ยอุ้ย เยอะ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 ไอ้แบ็คชุบกูแบ็ค
พี่ครับผมหน่วยช่วยเหลือครับ
หน่วยช่วยเหลืออะไรมันวะ โอ้โหไอ้เหี้ยแบ็คตีไม่ชุบเลย
ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องอย่าเป็นไส้ศึกน้องน้องอย่าทำตัวเป็นไส้ศึกน้องน้องอย่าทำตัวเป็นไส้ศึก
ไม่นะผมไม่ได้ไส้ศึกนะ ผมรักพี่เลยครับ
ที่ชุบหมดที่ชุบหมดที่ชุบหมด ซับก่อนที่ชุบหน่อยซับ1 4 1 4 1 4 1 4 1 4 1 4
อุ้ย1 ล้านแล้วมันได้มาเท่าไหร่1,100,000เหรอ
เฮ้ย
ไว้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  ไว้ ไว้อุ้ยไอ้ซับตายอีกแล้วเฮ้ยกีฬา ขอร้องคุณแม่ขอร้องชุบเถอะนะ
เฮียโจ๊กเกอร์ตัวครับเฮีย
ครับเชื่อผมเลยครับผม
ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์
สวยสวยหนุ่ม
กีฬาพูดเลย
ไม่ออกไงอ่ะ
พูดอะไรอ่ะตกใจโจ๊กเกอร์เหรอ
โอเคครับโอเคครับ
ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์
ต่อเลยต่อเลยซับ
พูดอะไรอ่ะ ตกใจโจ๊กเกอร์เหรอ
เอาหน้าในห้างอ่ะเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ อ๋อเยียเยียกูได้ยินไป ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ เฮ้ยกูโห กูมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปแล้วเราชุบกันแล้วไอ้ตุ๊กตุนมึงหลบดิ
สวยแล้วดิ
นม
มันขึ้นมาเต็มเลย
เฮ้ยอุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อย เฮ้ยอุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูไอ้มาไอ้มาอุ้มกู
ยิงอเล็กไว้ยิงอเล็กไว้ยิงอเล็กไว้
มาอุ้มกูอ่ะมา
ยิงอเล็กไว้พอยิงอเล็กไว้ยิงอเล็กไว้
ยิงลงเล็กดิ
สวย
ยิงเล็กไรยิง
เลย
ยิงน้องเล็กไว้ยิงน้องเล็กไว้ดิ
ยิงผม
หน่อยบอส
ขึ้นไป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  ไหนไหนอยู่ไหน
มาป้าตายยังวะ
ไหนอยู่ไหน
อุ้ยมาอีกแล้วไอ้แบ็คใส่กรอบแบ็คแบ็คใส่กรอบแบ็ค
ยิงไว้เออยิงไว้ยิงไว้เออ
อุ้ยตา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 ย ลื้ออุ้ย
ปั๊มยาไว้ปั๊มยา
ไม่ตาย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 
ปั๊มยาไว้
ยิงผมพี่
ปั๊มยาไว้ปั๊มยาไว้ปั๊มยาไว้
ไอ้นี่ต่อย
อุ้ยไหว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 
เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยตีเราตีเราไหวตีเราไหวอุ้ยตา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 ย
ไหวเทวสวยเทวเลี้ยงให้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 เทวอันนี้
ไม่พี่เดียวอย่าถามผมนะ
ไม้อุ้ยไม้บอลคิวไม้บอลคิวไม้บอลคิว
เอาตัวปืนตัวปืนหน่อยตัวปืนหน่อย
ไอ้น็อตอยู่ฝั่งใครวะน็อต
เดียวเดียวเลยเลยน็อตเลยเลย
อุ้ยไม้บอลคิว ไม้บอลคิวไม้บอลคิว
ยิงแล้ว
ไม้บอลคิว
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยช่วยเล็กหน่อยยิงกดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้
อเล็กพี่มาแล้วอเล็กพี่เองอเล็กพี่เอง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าหมาป่าตามอยู่หมาป่าตามอยู่ หมาป่าตามอยู่
อเล็ก
โอ้โหจัดเลยว่ะ
พี่เล็กอยู่น้องพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่เล็กอย่าไปไหนน้อง เล็กอยู่พี่ปลอดภัยเล็กอยู่ไอ้โจ๊กมึงอะไร เล็กเล็กไม่อยู่เล็กพี่ช่วยอยู่
พี่บอล
มาสิ
ไอ้เล็กขึ้นไป
มาสิ
ไอ้ควายเล็กขึ้นไปดิ
เฮ้ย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 หมายบอลคิวเว้ยหมายบอลคิวเว้ย
ทำแตกตาเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยโอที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 
ยิงหน่อย
โอทีโอที
พี่โจ๊กยิงหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย อุ้ยนัวจัดเลยว่ะนัวจัดเลยว่ะ
ไง
10 วิ10 วิ
กูเลี้ยงอยู่กูเลี้ยงอยู่เทียวกูเลี้ยงอยู่
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
แบ่งด้วยนะ
ตาย
กูเลี้ยงอยู่
อุ้ยอุ้ย
ยิงอยู่หมดค่า
เฮ้ยแมคโดนัลเฮ้ยไอไดโนเสาร์ไอไดโนเสาร์ไอไดโนเสาร์
สี่
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงสวย
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยตีเราเอาจัดเลยว่ะ
ขอบคุณครับผมครับพี่โอเค
ไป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 ลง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 
โอ้
ให้มึงเร็วไปซ้ำอยู่ข้างนอก
พี่บอล
มึงเอาไอ้ซ้ำวันนี้
โอ้พี่บอลรักผมเกิน
มึงช่วยซ้ำวันนี้ อุ้ยคุ้มไหมคุ้มไหม คุ้มไหมเป็นล้านเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยแบ็คแบ็คแม็กมึงทำอะไรเนี่ย
พี่โจ๊กเราได้เงินตั้งตัวพี่โอ้
ไปแบงไปแบงน้อง
อุ้ยกูไม่คิดกูลื้อจัดเลยนะกูดูครับเมื่อกี้ลื้อจัดเลย
ผมเสียเอดีไป10 อันอ่ะ
โจครับขอข้าวหน่อยครับ
ลื้อจัดเลยเมื่อกี้ลื้อจัด
มันเป็นยังไงวะข้าว